วัวสายพันธุ์แปลกจากทั่วโลกที่คุณอาจยังไม่เคยเห็นมาก่อน บนโลกใบนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตอยู่อีกมากมาย ด้วยรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาด ทั้งน่ารัก บางตัวมีขนาดเล็ก ใหญ่ บางตัวก็สร้างความฮาให้เราได้ และนี่คือวัวสายพันธุ์ที่แปลกและหายากที่สุด แต่ละสายพันธุ์นั้นคุณต้องตะลึง เอาเป็นว่าน่ารักทุกตัว ในมุมของวัว แองโกลวาตูซี เป็นสายพันธุ์วัวสายพันธุ์หนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกา มีประวัติเป็นเวลายาวนาน ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีลักษณะเด่น คือ เป็นวัวที่มีเขาแหลมยาวที่สุดในโลก โดยเขาของแองโกลวาตูซี มีลักษณะโค้งยาวปลายแหลม เส้นรอบวงที่ใหญ่ที่สุดคือ เก้าสิบสองจุดสองห้า เซนติเมตร และมีน้ำหนักถึง สี่สิบห้า กิโลกรัม ในแต่ละข้าง โดยภายในเขามีลักษณะกลวงเป็นโพรง แต่มีโครงสร้างแบบรังผึ้ง เชื่อกันว่าเขาที่ยาวของวัวชนิดนี้ มีวิวัฒนาการมาเพื่อปกป้องมันจากสัตว์นักล่าที่อันตราย ซึ่งนอกจากมีไว้ต่อสู้กันเองแล้ว ยังมีประโยชน์สำหรับการระบายความร้อนอีกด้วย แองโกลวาตูซี จัดเป็นวัวที่มีความทนทรหด สามารถอดน้ำได้เป็นอย่างดี และกินหญ้าที่มีคุณภาพต่ำได้ เป็นวัวที่ชาวอียิปต์โบราณเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคเนื้อและนมมาตั้งแต่อดีต โคพันธุ์เท็กซัสลองฮอร์น เป็นสายพันธุ์ของวัวที่รู้จักกันดี คือเป็นวัวที่มีลักษณะเขาที่ยาว เป็นลูกหลานของวัวตัวแรก ที่ก้าวเท้าลงไปในแผ่นดินของทวีปอเมริกาเหนือ เมื่อประมาณ ห้าร้อย ปีก่อน ที่มาพร้อมกับสำรวจเจอโดยคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส และอาณานิคมของสเปน เป็นโคที่มีความอดทนต่อความแห้งแล้งได้อย่างดีเยี่ยม มันกลายเป็นผลผลิตที่ได้จากการอยู่รอดของผู้ที่มีความเหมาะสมที่สุด ด้วยรูปทรงที่ผสมผสานระหว่างการคัดสรรจากธรรมชาติ และการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดี มีลักษณะเขาที่ยาว สามารถกางออกได้ถึง หนึ่งจุดแปด เมตร และมีความยาวสองข้างรวมกันถึง สองจุดห้าสี่ เมตร ที่ยาวที่สุดที่เคยบันทึกไว้อยู่ที่ สามจุดสองแปดเก้า เมตรเลย วัวพันธุ์ไฮแลนด์หรือวัวภูเขา มีถิ่นกำเนิดอยู่ทางตะวันตกของประเทศสกอตแลนด์ และยังสามารถพบได้ในยุโรป อเมริกาเหนือ และประเทศออสเตรเลีย ลักษณะเด่นของวัวชนิดนี้คือ จะมีขนที่ปกคลุมอยู่ทั่วร่างกายยาวเป็นพิเศษ ส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาล สีส้ม เนื่องจากมันเป็นโคที่มีขนหนา จึงทำให้ร่างกายของมันมีไขมันไม่มากเท่ากับวัวสายพันธุ์อื่นๆในยุโรป จุดเด่นที่ทำให้พวกมันเป็นที่รักใคร่ของผู้คนก็คือ ขนที่ปุกปุยที่ขึ้นอยู่รอบๆตัวมัน ที่ไม่ใช่มีเพียงแค่ความน่ารัก ขนของมันยังหนาถึงสองชั้น และสามารถยาวได้มากที่สุดถึง สามสิบสาม เซนติเมตร วัวที่มีลายเหมือนเข็มขัด เป็นสายพันธุ์วัวพื้นเมืองทางตอนใต้ของประเทศสกอตแลนด์ พวกมันอาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้า ลักษณะพิเศษคือบริเวณลำตัวจะมีขนเป็นสีขาว คล้ายมีเข็มขัดขนาดใหญ่พาดไว้อยู่ จนบางครั้งพวกมันถูกเรียกว่าคุกกี้โอริโอ ตัวผู้โตเต็มที่มีน้ำหนักประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม ตัวเมียโตเต็มที่มีน้ำหนักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อยแปดสิบ กิโลกรัม วัวขนปุยแห่งอเมริกา ที่เต็มไปด้วยความน่ารัก การที่มันมีขนสวย สะอาด น่ากอด เหมือนตุ๊กตาหมีแบบนี้ เป็นเพราะว่าพวกมันได้รับการดูแลเป็นอย่างดี รวมไปถึงมีการตัดแต่งขนให้ด้วย เราสามารถเห็นขนดกที่สุดในช่วงฤดูหนาว เนื่องจากเจ้าของจะไม่ตัดขนพวกมันเลย แต่จะเน้นการดูแลให้สวย และปล่อยให้ขนปกคลุมร่างกายเพื่อให้ความอบอุ่น และเมื่อถึงฤดูร้อน เจ้าของก็จะตัดขนให้พวกมัน เพื่อให้น้องวัวรู้สึกสบายตัว เบลเยียมบลู วัวพันธุ์ยักษ์ นักเพาะกล้าม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัวปีศาจ เป็นสายพันธุ์โคจากประเทศเบลเยียม นอกจากมันเป็นโคที่ตัวใหญ่มาก มันยังมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่จนน่ากลัว ความจริงมันเหมือนคนบ้ากล้าม ที่กินโปรตีนเสริมทุกชั่วโมง และที่มันเป็นเช่นนี้ เพราะมันไม่ใช่โคสายพันธุ์ธรรมชาติ แต่เป็นการพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ได้โคที่มีเนื้อเยอะเป็นพิเศษ ที่พบมีสามลักษณะคือ สีขาวทั้งตัว สีเทาหรือด่าง และสีดำ อิงลิชลองฮอร์น วัวที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวคน วัวบนทุ่งหญ้าอาจจะธรรมดา แต่ถ้ามีหน้าตาและขนาดตัวที่ใหญ่ขนาดนี้ คุณอาจจะต้องหันหลังกลับมามอง วัวเนื้อสายพันธุ์อังกฤษที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ด้วยรูปร่างแปลก ซึ่งนอกจากมันจะมีขนาดที่ใหญ่ และขนนุ่มที่ดูเหมือนจะใส่เสื้อโค้ทตลอดเวลาแล้ว มันยังมีเขาที่ใหญ่ยาว และแหลมอีกต่างหาก ดูจากรูปแล้ว ขนาดมันนอนนะเนี่ย ถ้ายืนจะขนาดไหน โคพันธุ์แองกัส ถือเป็นโคเนื้อที่มีสายพันธุ์เก่าแก่เป็นอันดับสาม ที่ได้รับการจดทะเบียนเป็นพันธุ์โค โคพันธุ์แองกัส เป็นโคที่ไม่มีเขาโดยธรรมชาติ และมีสีดำทั้งตัว ซึ่งในปัจจุบันได้รับความนิยมสูงทั้งในอังกฤษ อเมริกา และออสเตรเลีย โดยมีชื่อเสียงด้านเนื้อที่มีคุณภาพสูง นุ่ม มีสีแดงสวย และมีไขมันแทรกในกล้ามเนื้ออยู่มาก ซึ่งในร้านสเต็กจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ สำหรับวันนี้ไอริสก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube ของไอริสด้วยนะคะ